ประเด็นที่จะคุยต่อไปนี้อยากจะให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กันก่อน นะครับ ถ้าไม่กดแชร์ ถ้ากลัวกดแชร์ก็กดไลค์นะครับ กดไลค์ทุกครั้งที่ดูคลิปของเรา ตอนนี้ ภาวะการเรื่อง โควิดติดเชื้อนี่ ทะลุหลักล้านแล้ว ดังที่ท่านรู้ ผมให้ท่านดูอีกทีนะครับ ทะลุหลักล้านแล้วไอ้ยุทธมันคิดยังไงมันพูดยังไงมันจะแก้ปัญหายังไง นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ นี่ผมเอาข่าวมาจากช่อง7ช่องทหารเลยติดเชื้อโควิด -19 ทะลุ1ล้านคน เสียชีวิตแล้วรวมแตะ เกือบหมื่นคนแล้ว หมื่นแน่ๆอยู่แล้วครับ ช่อง3ก็ลงนะครับ 1,900,710 ราย เสียชีวิต 8,820 เฉียดหมื่นแล้ว แล้วยังมียอดเดือนสิงหาที่ช่อง3เขาทำนะครับ เฉพาะเดือนสิงหา เดือนเดียวยังไม่เต็มนี่นะ แค่20วันเนี่ย ติดเชื้อไป 412,425 แล้ว เสียชีวิตเฉพาะ20วันนี้ 3,969 สิ่งที่คุณธนาธร เขาประเมินไว้ นะครับว่า จะ มีคนตายถึงรายวันเนี่ยทะลุหลัก400ขึ้นครับ คุณหมอมนูญก็บอกว่า จะ ในรอบ100วันนี้จะเป็นอันตรายมาก จะมีคน ติดเชื้อถึงครึ่งประเทศ ในอีก3เดือน3เดือนเศษๆเนี่ยนะครับ แล้วคนตายก็จะเพิ่ม 30,000 คือนี่คือข่าวที่เราเห็น แล้วท่านมาดูซิว่า ไอ้ผู้นำประเทศเนี่ย ไอ้ยุทธเนี่ย มันเห็นข่าวอย่างนี้มันเห็นคนตายอย่างนี้มันแสดงออกอะไร ก็แสดงความเสียใจเป็นพิธี วันนี้มันได้แสดงความขี้เท่อออกมา มันบอกว่า มันพีคเดี๋ยวมันก็ลดไปเองอะ คำพูดของมันนี่เท่ากับว่า มันรักษาอะไรไม่ได้ แล้ววันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าการตายที่มากขึ้นนั้น เป็นผลมาจากการติด เชื้อ การแพร่ระบาดของเชื้อนี่ มันติดเชื้อนี่มากขึ้นมากขึ้น เพราะไอ้วัคซีนของจีนซิโนแวคนี่มันไม่ป้องกันการติดเชื้อครับ แต่มันอวดอ้างว่าไม่ป้องกันการติดเชื้อแต่ป้องกันการตายวันนี้การตายก็ไม่สามารถป้องกันได้ จริงอยู่ครับติดนะมันไม่ตายทุกคนไม่ว่ายาอะไรทั้งนั้นแหละไม่ว่าวัคซีนอะไรทั้งนั้นมันไม่ได้ตายทุกคน แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ต้องป้องกันการติดคือสร้างภูมิคุ้มกัน วันนี้มันชัดเจนแล้วว่าไอ้วัคซีนซิโนแวคนี่มัน ไม่สร้างภูมิคุ้มกัน แต่ก็ยังซื้อครับ ดังนั้นความเห็นของพี่น้องประชาชนที่ถามมาแล้วมันทำไมซื้อก็มันได้ผลประโยชน์ไงนี่คือการทุจริตกับชีวิตย้ำอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเมื่อซิโนแวคไม่ป้องกันการติดเชื้อคนมันก็ป่วยกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโรงพยาบาลก็รับไม่ได้พอโรงพยาบาลรับไม่ได้มันก็กระทบถึงโรคอื่นอีกสิครับ แล้ววันนี้แนวโน้มติดเชื้อขึ้นหลักล้านแล้ว ส่วนหมอมนูญบอกว่าจะถึง35ล้าน เอาเถอะครับก็ดูกันต่อไป แต่ไอ้ยุทธมันทำยังไงครับ มันบอกว่า มันพีคแล้วเดี๋ยวก็ลงเอง ดูมันพูดสิครับนี่ครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัว ไอ้ตู มันบอกว่าหวังว่ายอดป่วยจะอยู่แค่สิงหา มึงเอาอะไรคิดวะ ไอ้ตูบอกหวังว่ายอดป่วยจะอยู่แค่สิงหาแล้วไอ้โควิดมันจะยอดมันจะหวังเหมือนคุณไหม แล้วบอกผ่านจุดพีควอนขอให้อดทน แล้วมึงจะทำยังไง แทนที่จะระดมหาวัคซีนที่ดีเข้ามาก็ยังทำไม่ทำครับ ทำท่าว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำอืดๆอาดอาดอยู่อย่างนี้แล้วก็สั่งวัคซีนจีนอีก ท่านเห็นความล้มเหลวแล้วนะครับ ท่านเห็นแล้วนะว่า นี่เป็นเพราะนโยบายเอาใจวัง ไอ้ยุทธ มันต้องการเอาใจวังเรื่องโรงงานของวังผลิตวัคซีนมันเลยไม่ได้ตะเตรียม ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับพูดกี่ครั้งก็ต้องย้ำและที่มันเลยเถิดไปจากการย้ำมันบอกว่าถึงจุดพีคแล้วก็จะลงเองเนี่ยเนื้อความเป็นอย่างนั้น เดลินิวก็เหมือนกันไอ้เจ้าตูแหมไปเรียกมันบิ๊กทำไมไอ้เบื้อกตูสั่งยกกาดเข้ม10ข้อโวผ่านจุดพีคสุด กันยาคลายล็อกเองเอาจะคลายล็อก ไอ้ที่มันบอกว่าเราจะคลายล็อกคลายล็อกเป็นยังไงครับ ปราสาททรายมัน ที่ภูเก็ต เจ๊งกระบงอยู่ทุกวันนี้ พังหมดแล้วที่ภูเก็ต ไอ้หมอนี่มันพูดไปวันๆอย่างนี้แหละครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยการที่ประชาชนเขาชุมนุมขับไล่มันเนี่ย จึงเป็นแรงขับดันจากความผิดพลาดของมันและเป็นแรงกดดันที่ประชาชนเห็นแล้วว่าไม่มีทางรอดแล้วนอกจากต้องไล่ไอ้ยุทธนี่คือการแก้ปัญหา ท่านมาดูนะครับ วันนี้ พฤติภาวะการของนายประยุทธ์คนนี้ มันทำได้อย่างเดียวเท่านั้นคือปัสสาวะ ไปวันๆปัสสาวะให้พ้นหน้าไปวันๆ เด็ก ประท้วง มันก็บอกว่าครูสอนมาไม่ดี แหม วันนี้ผมเลยต้องเอาข้อเท็จจริงมาเล่าให้ท่านดู สถานการณ์ ติดโควิดในประเทศไทยนี่ มันเกิดภาวะจลาจลแล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านดูการ์ตูนของคุณอรุณหน่อย คุณอรุณได้สื่อความหมายจากเหตุการณ์โลกที่โลกกำลังตะลึง กับกรุงคาบูลแตก แล้วคนก็วิ่งกันแย่งไปขึ้นเครื่องบิน เพื่อจะหนีตายเพราะไม่แน่ใจว่าอยู่ที่คาบูลแล้วพวกตาลิบันเข้ามานี่มันโหดเนี่ยมันจะฆ่าหรือเปล่าก็หนีกันท่านคงเห็นข่าวแล้วนะครับ วิ่งขึ้นเครื่องบินปีนขึ้นเครื่องบิน จนกระทั่งเครื่องบินรับไม่ไหว แล้วมีคนเกาะล้อ แล้วก็น่าอนาจใจที่สุดก็คือพอเครื่องบินขึ้นมันตกนะครับ นักบินเขาก็ไม่เห็นครับ เห็นแต่คนแน่นไปหมดไม่ออกก็ไม่ได้ เฉพาะที่ขึ้นไปก็นั่งกันจนเกินลิมิตแล้ว ภาวะเช่นนี้ เขาเลยเอามาเปรียบกับเครื่องบินลำนี้คือวัคซีน เหมือนเครื่องบินเลยครับ ที่คนกำลังแห่กันจะไปแย่งวัคซีน ไฟเซอร์กัน ภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงจลาจลในเมืองไทย อันเป็นผลมาจาก วัคซีน ใครก็รู้ว่าวัคซีนของดี ที่จะช่วยได้จริงคือไฟเซอร์แต่ไอ้ยุทธมันก็ยังไม่ซื้อครับ มันรู้มาตั้งแต่ต้นไม่ใช่รู้เดี๋ยวนี้ ถามว่าทำไมถึงรู้ ก็ผู้นำในอาเซียนเขาก็ซื้อไฟเซอร์กันอย่างที่สิงคโปร์ที่เป็นต้นแบบ เขาซื้อไฟเซอร์เป็นหลักให้ประชาชนของเขา อินโดนีเซียก็ใช้ไฟเซอร์ มาเลเซียก็ใช้ไฟเซอร์แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ก็ซื้อประกอบด้วยซื้อของจีนด้วย แล้ววันนี้ปรากฏว่าของจีนฉีดไปแล้วก็ติดงอมแงมเขาต้องเลิกทิ้งเลิกใช้แต่อายุธยังซื้ออีก ดังนั้นพอมีไฟเซอร์แจกมาทักษิณเขาเลยพูดเจ็บๆแบบผู้ใหญ่ไม่ได้ว่าตรงๆเขาบอกวัคซีนไฟเซอร์นี่ต่างประเทศเขามีไว้ฉีด แต่พอบริจาคเข้าประเทศไทย มันกลายเป็นใช้อมแทนครับ อมในที่นี้ไม่ได้เอามาดูดอมนะ อมหายฮะขโมย ภาพของ ไฟเซอร์ที่คุณอรุณเขียนนี่มันบอกได้เลยว่ามันถึงขั้นจลาจลแล้ว แล้ววันนี้คนก็ตาย ทะลุหมื่นแล้วจะถึงหมื่นแล้ว ติดเชื้อทะลุล้านแล้ว แล้วทำยังใจเย็นอีกนะยุทธนี่บอกเดี๋ยวพีคจุดพีคแล้วก็คำว่าจุดพีคถึงจุดพีคแล้วก็คือมันจะลงเองฮะ นี่ดีนะ มันก็เอาพระเพลอะมาสวด บองบองไปแล้วสวดไล่โควิดเนี่ยคนก็ด่ามารดามันไปแล้วตอนนี้มันไม่กล้าทำ หรือจะทำอีกก็ไม่รู้ แต่วันนี้ก็คือไม่ทำอะไร เลยล้านแล้วก็เดี๋ยวก็ลงเอง ไอ้เพราะเป็นผู้นำอย่างนี้แหละ คนเขาถึงรับมันไม่ได้เขาถึงต้องไล่มันเนี่ย ปรากฏพอเจอไล่มันมันก็ปราบ พอมีข่าวว่าโควิดทะลุล้านมันก็บอกเดี๋ยวก็เลิกเอง แล้วมันก็ไปโทษนักเรียนที่มาชุมนุมว่าครูสอนไม่ดี ปรากฏว่า คุณครูเขาก็เลยโต้สิครับ คุณครูเขาเลยโต้ นี่ครับ องค์กรครูไม่สบายใจ <laughs> เขาโต้แสบด้วยนะ ก็ไอ้ยุทธเนี่ยมันปัสสาวะมันก็ว่าครูบอกสอนนักเรียนมันยังไงมันถึงมาประท้วงกันเยอะแยะ ดร.รัชชัยสอนสุวรรณประธานชมรมพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคครู และบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทย แถลงการตอบโต้ประยุทธ์ ว่าสรุปนะข้อ1พวกกระผมมีหน้าที่ในการผลิตและสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุขและไม่เคยเสี่ยมสอนหรืออบรมเยาวชนให้เป็นผู้มีความก้าวร้าวรุนแรงไม่เคารพกฎหมายแต่อย่างใด ขอให้พณท่านไปตรวจสอบหลักสูตรพฤติกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การวัดและการประเมินผลได้ ข้อ2ในรัฐบาลก่อนที่จะมีการปฏิวัติยึดอำนาจโดยตัวนายประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ไม่เคยปรากฏว่าเยาวชนได้ออกมาแสดงกิริยาเช่นนี้เลย การที่เยาวชนออกมาลงถนนและมีพฤติกรรมเช่นนี้ เป็นข้อบ่งชี้อะไรกับผมอยากให้พณท่านไปคิดต่อด้วยเหตุผลด้วยใจที่เป็นธรรมและโปรดเล่าให้กับผมฟังด้วย นี่ครูเขาว่าแดกให้ เขาบอกก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีประท้วงอย่างนี้แล้วมึงมาเป็นนายกนี่ทำไมเขาประท้วงกันอย่างนี้ ข้อ3ก็ผมโดยส่วนตัวขอฝากคำถามไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยว่า 3.1 ยึดอำนาจมายังไง ทำไมการศึกษาแย่ลง ทั้งที่มีอำนาจอยู่เต็มในการที่จะจัดการอย่างไรก็ได้ เห็นไหมเขาบอกมึงยึดอำนาจมาไงมีอำนาจแล้วมึงไม่แก้ 3.2 บริหารจัดการประเทศยังไง แค่การจัดหาวัคซีนมาให้ประชาชนให้เพียงพอต่อความปลอดภัยก็ยังทำไม่ได้ จนบัดนี้ครูส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรกเลย เขาว่าย้อนให้ครูว่าเจ็บนะข้อ 3.3 ความก้าวร้าวรุนแรงในเรื่องการแสดงออกทั้งทางกิริยาและคำพูดนั้นพณท่านคิดว่าเยาวชนเลียนแบบใคร ที่เป็นบุคคลสำคัญของประเทศที่มักแสดงออกทางสังคมในทางก้าวร้าวรุนแรงและใช้คำพูดที่หยาบคายก็มึงไอ้ยุทธ <laughs> เขาว่าแดกให้ มันก็เลียนแบบมึงนี่ไง จึงขอประทานกราบเรียนมาชี้แจงด้วยความเคารพในรัชชัยสอนสุวรรณ ปรากฏน้องบอล เขาโต้เจ็บกว่านี้อีก เขาบอกแล้วจปรสอนมายังไงวะ ในขณะที่อายุธบอกนักเรียนครูสอนนักเรียนมายังไงถึงมาประท้วงกัน น้องบอลน่ะนิสิตจุฬาเขาบอก แล้วจปรสอนมายังไง มึงถึงไปยึดอำนาจกันเรื่อยเลย <laughs> ผมนึกบอกว่าวันนี้ครับประยุทธ์มันปัสสาวะอย่างนี้นะ ไม่มีทางหรอก ไม่มีใครเขาเล่นด้วยแล้ว เรามาดูความเห็นนิดหนึ่งไหมครับ วันนี้กลุ่มทะลุฟ้า ที่เขาชุมนุมประท้วงต่อสู้เต็มที่ชื่อก็บอกแล้วทะลุฟ้า คือไม่เอาวังพูดกันตรงๆแต่เขาพูดให้มันไพเราะเพราะพริ้ง เพราะถ้าพูดตรงๆอย่างที่ผมว่านี่มันก็เอาอำนาจจัดการเขาทันที วันนี้ มวลชนเขาไม่เอาวังกันแล้วนะครับโดยเฉพาะว่าเยาวชนนี่ไม่เอาแล้ว ผมบอกท่านเลย แล้ววันนี้ไปปราบเขาหนักเขาเลยเปลี่ยนเป็น ไปยิงเอาแก๊สยิงเขาเรื่อยนี่ เขาก็เลยบอก อันนี้ไม่ใช่ทะลุฟ้านะเยาวชน รุ่นเยาวรุ่นทะลุแก๊สเขาบอกทะลุแก๊สแล้วไม่กลัวแก๊สแล้ว ไม่กลัวแก๊สน้ำตาแล้วเป็นยังไงครับ นี่คือวิธีคิดของเด็กผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย เด็กไทยเขาฉลาดเขาทันโลก เมื่อถูกกดขี่เขาก็สู้ ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา ลูกหลานเราเก่งๆนี่ต้องพัฒนาประเทศ แต่นี่ดันมันไล่ยิงเด็กฮะ เอ๊ะ นี่มันผิดปกติแล้วนะประเทศนี้เพราะว่าไอ้ผู้ใหญ่มันทำผิดเอง มันหาผลประโยชน์จนกระทั่งตั้งแต่ยึดอำนาจจนกระทั่งถึงวันนี้หาผลประโยชน์จากชีวิตของประชาชน การทุจริตวัคซีนนี่เห็นชัดเจน เขาก็รับกันไม่ได้สิ แล้วมันจะไปว่าครูบอกว่าสอนเด็กมายังไง ฟังเด็กเขาพูดหน่อยไหมครับ เขากลุ่มทะลุแก๊สเขาบอกมาเนี่ยอ้าวมาดูนะครับ ผมว่าน่าสนใจมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยไอ้ทะลุ1 ล้านเนี่ย โควิดป่วยติดทะลุ1 ล้านเนี่ยมันไม่มีหยุดอยู่แล้วครับไปอีก แล้วถ้าไม่เป็นไปตามที่อายุทธบอกพอสิงหากันยาแล้วก็จบแล้วแต่หมอเขาบอกมันจะเลย3 ใน 100 วันเนี่ย จากสิงหากันยาไปถึงตุลาเนี่ย คนจะติดกันครึ่งประเทศเลย เขาพยากรณ์กันแล้วว่าตายต่อวันเนี่ยจะทะลุ400ขึ้นครับ ดูกันต่อไปแล้วกันเพราะตอนนี้มัน300กว่าแล้วนี่ตามที่ คุณธนาธรพยากรณ์มา ดังนั้นเด็กเขาประท้วงเนี่ยมาฟังความเห็นเขาหน่อยอายุธ อย่างมึงจะฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาละพี่น้องฟังกันแล้วถ่ายทอดช่วยกดไลค์ต่อไปนะครับ เด็กที่เขียนมานี่เขาบอกเขาอายุ17แล้วก็น่าเชื่อครับเพราะวันนี้16 17 15ก็มีครับไปประท้วงนี่เขาเห็นความไม่ถูกต้อง แล้วยิ่งวังทำอย่างนี้แล้วภาพลักษณ์ของวังก็เน่าหมดแล้วเนี่ย วันนี้มันไม่มี ความหมายอะไรแล้วเขาไม่เห็นอนาคตของประเทศนี้แล้ว ที่จะบริหารโดยไอ้พวกผู้ใหญ่พวกนี้ เขาไม่ได้ใส่ชื่อนะครับแต่เขาเขียนมา เขาบอกว่าสำหรับผมนะ ผมไปไล่ประยุทธ์บวกเกลียดตำรวจครับ ที่ผ่านมาตำรวจเขาทำกับม็อบไว้มากครับ จับแกนนำไปก็หลายคนโดยเฉพาะพี่ไผ่ดาวดินกับพี่เพนกวิน แล้วคือไม่ให้ประกันตัว ทำร้ายเยาวชนที่ไปม็อบบางคนไม่มีอาวุธ เขามาแบบ สันติก็ทุบเขา ตำรวจใช้อำนาจเกินกว่าเหตุเวลามีม็อบประชาชนบางคนเขาไม่เกี่ยวข้อง ก็ไปทุบรถเขา แล้วอีกอย่างที่ผมเคืองมากคือเขาจับป้าเป้าได้ยังไง ป้าเป้าเขาออกมาด่าแต่ยัดข้อหาให้เขาเกินจริงนี่คืออะไรมันทำให้เยาวชน ยิ่งเรื่องของ ลองของ คือต้องเข้าใจด้วยว่าคนที่ไปม็อบตรงนั้นส่วนมากเป็นเยาวชน ม็อบการที่ตำรวจยิ่งตอบโต้เด็กๆไปมันยิ่งไม่พอใจกันขอโทษนะครับที่ยาวไปหน่อย อ๋อตรงนี้ก็ต่ออย่างนี้ครับ ข้อหา ยิ่งยัดข้อหาให้เขาเกินจริง นี่คืออะไรมันทำให้เยาวชนยิ่งเคืองแค้น ยิ่งเคืองยิ่งแค้นเวลานี้เจ้าหน้าที่ควรจะอยู่ข้างประชาชน ควรจะปฏิบัติต่อประชาชนแบบใจเย็น แต่นี่ผ่านมาคืออะไรทั้งยิงคนตาบอดทั้งไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนยิงเยาวชนที่สน.ดินแดงแล้วโยนความผิดมาที่ม็อบว่ายิงกันเองสิ่งเหล่านี้มันสร้างความเกลียดชังต่อตำรวจเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วครับ แล้วผมบอกเลยนะว่ามันจะมีแบบนี้เรื่อยๆไปไม่จบไม่สิ้นถ้าตำรวจยังทำสันดานต่ำช้าต่อผู้ชุมนุมและประยุทธ์ยังคงดำรงตำแหน่งนายกอยู่ต่อ อันนี้เป็นการ สะท้อนอารมณ์ของเยาวชนที่เขาไปร่วม ซึ่งสื่อในประเทศไทยไม่สะท้อนไม่ยอมเอามารายงาน ผมว่าวันนี้เรารู้สองด้านอย่างนี้ ถ้าผู้ใหญ่มีความเป็นธรรมมีจิตใจเป็นธรรมเนี่ย มันก็จะจบได้ แต่ถ้าไม่เป็นธรรมอย่างนี้แน่นอนครับ ไม่มีทางจบแล้วยิ่งวันนี้ การเจ็บป่วยมันทะลุล้านแล้ว แล้วแน่นอนมันเกินล้านมากกว่า2ล้าน3ล้านแต่จะถึง35ล้านไหมเนี่ย ตามที่หมอมนูญว่านั้นก็เป็นการ เช็คกันดู ผมถามว่าถ้าถึงวันนั้น ไม่ต้องถึง30ล้าน35ล้านหรอกครับแค่10ล้านเนี่ย ถ้าไอ้ยุทธยังอยู่ต่อกษัตริย์ยังอุ้มอยู่ต่อนี่ คิดเอาเถอะครับ ว่าคนเขาจะทนกันได้ การพังทลายของโครงสร้างมันเห็นลำไรแล้วนะครับ ให้ดูข่าวอีกนิดเถอะครับ ที่ผมบอกว่ารู้ทั้งรู้ว่าไอ้วัคซีนจีนมันช่วยอะไรไม่ได้แต่ไอ้ศูนย์โควิดอายุเนี่ยมันยังซื้ออยู่อีกครับ ไม่ทราบว่ามันเอาอะไรคิดนะครับ แล้วคนตายขนาดนี้ก็ยังนิ่งเฉย นี่ครับตัวเลขกลมๆเห็นกันชัดๆสุดที่ชัยยุ่นนะไอ้นี่ก็เหลืองตัวพ่อมันยังออกมาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เอา แล้วมาดู ที่ผมเอาเรื่องนี้มารายงานท่านท่านอาจจะรู้ข่าวแล้ว แต่สิ่งที่ขาดหายไปในประเทศไทยคืออะไร ก็คือการ ปฏิติประต่อข่าวให้เห็นถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หนึ่ง โรคระบาด ควบคุมไม่ได้แล้ว ขยายไป สองไอ้ยุทธไม่รับผิดชอบอะไรไม่มีความสามารถใดๆจะรับผิดชอบจะอยู่ตะบี้ตะบันไปวันๆสามเจ้ายังอุ้มไอ้ยุทธอยู่ สี่ เศรษฐกิจพังครับ มันพังอยู่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าละเอียด นะครับ ท่านมาดูสิครับ ภูเก็ตที่อายุธไปปั้นหน้าปั้นตาบอกว่า sandbox เปิดประเทศแล้วว่า1 กรกฎาคม ก็เลยเอาฤกษ์เอาชัยที่ภูเก็ตก่อน วันนี้ภูเก็ต วันเดียวครับ ติด131รายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นักท่องเที่ยวเฉพาะนักท่องเที่ยวติดเชื้อ62รายมาเที่ยวแล้วติดเลย เป็นยังไงครับ หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ พาดหัวชัดเจนฉีดวัคซีนช้า ภาคการผลิตล่มแน่นอนครับ ขนาดวัคซีนห่วยๆที่เอามาจากจีนมันยังมีไม่พอฉีดอะ คิดเอาก็แล้วกัน พอฉีดแล้วนัดต่อไปต้องเลื่อนกันไปเลื่อนกันไป แล้วอย่างนี้มันจะไปจบเองได้ยังไงครับ ถึงจุดพีคแล้วก็เลิกป่วยแล้วเหรอ เอาอะไรมาคิดครับคุณประยุทธ์ แล้วก็อยู่ๆก็ สนับสนุนสมุนไพรสมุนไพรมันจะไปป้องกันอะไรได้อะ เละหมดแล้วล่ะครับผมถึงบอกเอารูปของ การ์ตูนของ คุณ อรุณมานี่ชัดเจนที่สุดนี่คือจลาจลวัคซีนในประเทศไทยครับ ที่เขาเอาแนวคิดเลียนแบบมาจาก เหตุการณ์ อัฟกานิสถาน เอามาเป็นสื่อความคิดเห็นให้ดู ภาวะอย่างนี้เป็นภาวะที่หมดสภาพ เศรษฐกิจก็พังทลาย หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวชัดว่า ฟื้นตัวไม่ได้ถ้าตราบใดยังไม่วัคซีนยังไม่ทั่วถึงเนี่ยนะครับ ภาคการผลิตก็ล่ม ขณะนี้ ไฟจะลุกเมื่อไหร่ยังไม่รู้ครับ คิดเอาสิครับเกิดมาเคยเห็นหรอครับลำไยราคากิโล3 บาทเนี่ย ไม่ใช่ทุนยังไม่ได้นะ เศษของทุนที่ลงไปเนี่ยยังไม่ได้ ขายได้3 บาทได้ไงไม่มีคนซื้ออีกต่างหากต้องเททิ้งกันระว่างกันเลย ขายกันตามราคาตลาดชาวสวนลำไยราคาร่วงกิโลละ3 บาท ชาวสวนเครียดหนักทำขาดทุนอย่างหนัก นี่สยามรัฐก็ลงครับ เห็นไหม วันนี้เขาก็จะอภิปรายกันเรื่องนี้ นี่ครับ เอาละ ทำยังไงครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะรายงานข่าวท่านต่อไปเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคือช่วยกันเท่าที่ทำที่จิตใจมันเรียกร้อง คนเคยเป็นนายกลำไยส่วนใหญ่อยู่ภาคเหนือ นายกยิ่งลักษณ์ เขาเคยเป็นนายกเป็นคนภาคเหนือเขาทำยังไง เขาไม่รู้จะแก้เขาไม่มีอำนาจอะไรนะครับวันนี้ ก็แก้เท่าที่จะช่วยเหลือเยียวยาได้ก็คือสั่งซื้อไปเหมาลำไยมา6 ตันนะ 6,000 กิโล แล้วก็ส่งตัวแทนเอาไปแจกกันกินไป ซื้อกันตามราคาที่พอเหมาะนะครับ เนี่ยก็ทำได้เท่านี้เองและยุทธมันทำอะไรผมถามหน่อย ดังนั้นสภาวะอย่างนี้แหละครับ ที่ ภาวะวิกฤต เป็นจลาจลวัคซีนแล้ว แล้วก็ได้ผู้นำอย่างนี้ เด็กก็ยังประท้วงต่อ ดังนั้นวันนี้ยิ่งไปปราบก็ยิ่งไต่บันไดความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความรุนแรงตัวนี้กำลังจะเป็นฐาน ในสิ่งที่ เรียกยากที่สุด ว่ามันจะไปถึงจุดสำคัญตรงนั้น การสันดาปจะเกิดขึ้น ดังนั้น การที่ เขาใช้ชื่อว่าสามเหลี่ยมดินแดงเป็นสามเหลี่ยมแอฟริกัน หรือทะลุฟ้าเป็นทะลุแก๊ส ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่บอกว่าการลุกขึ้นสู้เกิดแล้ว และ การต่อสู้ จะสะสมประสบการณ์ยกระดับขึ้นเรื่อยๆนี่คือ การเปลี่ยนแปลงระบบเก่าจะพังเนี่ย นอกจากคนต้องตาสว่างและสิ้นสงสัยไม่มีความหวังกับระบบนี้แล้ว ที่เราพูดถึงความรุนแรงจะทำอย่างไรเนี่ย เหตุการณ์สภาวะวิสัยมันกำลังบอก เมื่อรัฐบาลก็ไร้ประสิทธิภาพหาผลประโยชน์กับชีวิตคน เจ้าก็อุ้มรัฐบาลอายุนี้ เศรษฐกิจก็พัง การรักษาไว้การเยียวยา ไม่มีประโยชน์แล้ว เมื่อถึงจุด ที่ประยุทธ์ ใส่เติมความรุนแรงไปมากขึ้นมากขึ้นความรุนแรงก็จะขยับขึ้นขยับขึ้น การ ปฏิวัติสังคม เป็นภาวะวิสัยที่จะเกิดการสันดาปล่ะคะเนี่ย เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะสันดาปแรงถึงตรงไหน แต่ถ้าภาวะการตายที่ผมตั้งเรื่องไว้ทะลุ1 ล้านเนี่ย นี่คือสัญญาณอันตรายที่สุด ที่ประยุทธ์ยังอยู่ต่อเนี่ย อันตรายที่สุดแล้วครับคนตายจะเพิ่มขึ้น ตอนนี้เป็นหมื่นจะเป็นหมื่นแล้ว แล้วต่อไป จะตายทุกวัน ยอดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อการติดเชื้อมากขึ้นการตายก็ต้องตามมาการดูแลรักษาก็ยากขึ้นโรงพยาบาลก็ไม่มีอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วนี่ ทั้งหมดนี้ เป็นจุดที่ วิกฤต แล้วครับ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องให้ถึงพระเนตรพระกรรณนะถึงหูถึงตารอ10นั่นแหละ แล้วเพื่อให้รู้ว่าถ้ายังอุ้มอยู่ท่านต้องรับผิดชอบ